พาเที่ยวศรีเทพเมืองโบราณอายุกว่า
เมือง
1,700 ปีมรดกโลกแห่งใหม่ของประเทศไทยค่ะ
ม
ทุกท่านคงทราบกันแล้วนะคะว่าศรีเทพได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแห่งใหม่ของไทยค่ะวันนี้เรามีโอกาสนะคะ
วัน
เราก็เลยจะพาไปเที่ยวศรีเทพในแบบแม่โมพาเที่ยวกันค่ะอื่นเราก็ไปดูผังเมืองส่วนต่างๆกันก่อนนะคะ
ก่อน ใน
องค์ประกอบที่ได้ขึ้นทะเบียนจะประกอบด้วย 3 ส่วนหลักๆ คือส่วนที่เป็นเมืองในเขาคลังนอก
ค่ะ
และเขาถมอรัฐค่ะเราจะขึ้นรถรางนะคะ ไปดูในส่วนของเมืองในกันก่อนค่ะ
ค่ะ
นักโบราณคดีนะคะสันนิษฐานว่าบริเวณเมืองในนี้นะคะ น่าจะมีคนมาตั้งถิ่นฐานอาศัยอยู่กันมานานแล้วค่ะ และหลักฐานที่สำคัญนะคะ
ค่ะ
คือการขุดพบโครงกระดูกนับพันปีเลยค่ะ เชื่อกันว่าโครงกระดูกเหล่านี้เป็นของคนชั้นสูงในสมัยโบราณ ที่ได้มีการฝังศพไว้ และมีเครื่องมือโลหะ เครื่องประดับและของใช้อีกมากมาย ที่ถูกฝังคู่อยู่กับโครงกระดูก และเราแอบเห็นมีโครงกระดูกช้างฝังอยู่ใกล้ๆด้วยค่ะ ถัดมานะคะ เราจะไปดูสิ่งก่อสร้างต่างๆกันค่ะ และนี่คือพระปรางสองพี่น้องนะคะ สังเกตว่าจะมีปรางสองหลังนะคะ ตั้งอยู่คู่กันส่วนถัดมานะคะ
ส่วน
คือปรางศรีเทพซึ่งถือว่าเป็นปรางประธานของเมืองใน
ค่ะ
และไฮไลท์ที่สำคัญของเมืองในที่โมอยากจะแนะนำให้มาชมกันนะคะคือเขาข้างในค่ะ
และ ก็คือ
โดยก่อนการขุดแต่งโบราณสถานนี้นะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านแถวนี้เขาเชื่อกันว่าภายในสิ่งก่อสร้างนะคะ
ภาย
จะมีคลังสมบัติจึงเรียกติดปากกันว่าเขาคลัง
จึง
ส่วนที่เรียกว่าเขาคลังในนะคะ ก็เพราะว่ามีอีกคลังหนึ่งค่ะ ที่อยู่นอกเมืองที่เรียกว่าเขาคลังนอกค่ะ
ค่ะ ที่
และที่ทุกคนต้องมาดูที่เขาคลังในเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ประติมากรรมยักษ์แคระค่ะ
คือ
ดูเหมือนว่ายักษ์เหล่านี้นะคะกำลังย่อเข่าช่วยกันแบกภูเขานี้ไว้บนบ่า
ค่ะ ช่วย
และทุกคนลองสังเกตดูนะคะ หน้าตาของยักษ์แต่ละตัวก็มีความแตกต่างกันด้วยค่ะ บางตัวเป็นรูปคน บางตัวเป็นรูปสิงโต และทุกคนเห็นเป็นรูปอะไรกันบ้างคะบริเวณที่เป็นเมืองในนี้นะคะ
คะ
ถือว่ากว้างมากเลยค่ะเด็กๆเดินเล่นกันสักพักก็เหนื่อยแล้วค่ะ
ค่ะ
เราเลยมาเติมพลังกันด้วยไอติม
ค่ะ
ว้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ ไอติมยักษ์แคะของเมืองศรีเทพน่ารักมาก แถมรสชาติก็อร่อยด้วยค่ะสำหรับใครที่อยากดูเขาครั้งนอกต่อนะคะ รอคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย